ฝากตอนด้านหน้าเวที
ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ภูมิใจเสนอ
ผู้ใดมักมวนมัก มักย้อนหอแถวซอยกัน
มหกรรมฟรี คอนเสิร์ตเปิดฤดูกาลลำซิ่งโตเกียวมิวสิก วันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม กันยายนนี้ที่สนามฟุตบอลโรงเรียนบ้านพระคือหนองโพวิทยาคาร
โตเกียวขึ้นสู่ห้ายกมือขึ้นสู่เหนือหัว
ชมฟรีคอนเสิร์ตเปิดฤดูกาลลำซิ่งโตเกียวมิวสิก
ขออนุญาตป้อนเกี่ยวกับคุณน้ำอุ่นสะก่อน
พร้อมเปิดตัวครูจูนี่
ขออนุญาตป้อนเกี่ยวแบบเป็นน้ำย่อยกับคุณน้ำอุ่นสะก่อนโชว์พ่อแม่พี่น้อง
ปะทะน้องน้ำอูน
พ่อลอกเขา
อันแนะนำตัวก่อนได้บ่ครับ
ได้
โอ้สวัสดีครับผมกับผมน้ำอุ่นมนวลชัยครับหรือที่พี่น้องรู้จักกันครับน้ำอุ่นโตเกียวมิวสิกน้องไส้คู่จนนี่ครับสวัสดีครับ
ปาด
พร้อมศิลปินจากโตเกียวมิวสิกแดนเซอร์อีกหลายชีวิตเต็มเวทีระบบไฟแสงสีสุดตระการตาวันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม กันยายนนี้พบกันที่สนามฟุตบอลโรงเรียนบ้านพระคือหนองโพวิทยาคารรับประกันความยิ่งใหญ่โดยผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์โตเกียวมิวสิกชมฟรีห้ามพลาด
เอยยังเอยยังเอยยังเอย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 อะเดือนางเดืออะเดือนางเดืออะเดือนางเดือเดือนางเดือ สู้เขาสาวโสด
สวัสดีครับ พร้อมศิลปินจากโตเกียวมิวสิกแดนเซอร์อีกหลายชีวิตเต็มเวทีระบบไฟแสงสีสุด
เอาหันนี่จักเกากำปังควันพาเดียงใจเพียงหักไอคำน้ำจอพานังห่อห่อเหินสังน้องหานบลมจมผืนนาทีด้วยเหตุนี้น้องมีเศร้าเมืองนี้ตานาคอนเสกสมแรงเนื้อฟังดีเข้าในไก่กะโลกป่านหวนจึงลมจมเพื่อนเป็นหายน้องและไอทั้งไอพาเดียงนี้กับตามแห่งโศกสารว่าเด ด้วยเท้าบางทีเคยมีอดีตการเคยมีสัมพันธ์ผู้ของกับน้องนางไงแต่มาชาตินี้บางทีไม่สมดังใจจึงได้เพียนไทยให้บาดว่าไก่ลมจมแปลงเป็นกะโลมาลองให้นางไอโลจึงดงเดินลงที่ว่าให้ตายเสียก่อนจึงอธิษฐานให้ชาวที่ตานครให้กินกะโลขอให้เมียนมวยมอดที่ตานครจึงลมจมเป็นน้องหาน อย่ามาบูลลี่สีเสือคอยเด้อ ลาบัดนี้ ส่วนว่าผาแดงเท้าไปเกิดอยู่บนสวรรค์เป็นผู้มีอิทธิฤทธิ์ควบคุมดอกฝนฟ้า ให้ตกมาตามตอกตามเหตุของฤดูเก่าส่วนพี่น้องไทยหาวจังได้ตกแต่งเต็มบังไฟ ขึ้นสู่สวรรค์ บวงสรวงเด้อ